เออพี่น้องครับตอนนี้จะพามาพอเจอดเตียนนะครับเนอะอันนี้ก็มีตุงสังหาง ตุงสังหางมัดนะครับแล้วก็ลงมาสู่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะไปเสียบที่ สังฆทานหรือว่าเครื่องหลวงก็มีเนาะขั้นตอนการแปลงนกนะครับเนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง krupayon Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับมา เรียนรู้เกี่ยวกับการ กระทำประดิษฐ์ เครื่องกล้วยดอกไม้ต่างๆเพื่อใส่เครื่องหลวงนะครับในงาน ขาวดำหรืองานศพนะครับส่วนมากประเพณีน้อย พี่น้องเขาจะมาร่วมกันทำงานลักษณะนี้ครับแบ่งเป็นฝ่ายครับเป็นฝ่ายคนนี้ทำก็คนนั้นทำต้นเทียนภาพนกภาพอย่างครับเป็นศิลปะของพี่น้องทางเหนือเขาครับวันนี้ที่ดงหมดเฟืองนะครับเนอะผมจะเอาความรู้เหล่านี้เผยแพร่ออกไปยัง ทั่วโลก <laughs> แล้วเราก็ให้ลูกให้หลานเราได้เรียนรู้นะครับจริงตอนนี้ผมกลัวมันหายไปนะครับเนาะแล้วผมจะพาพี่น้องเขานะครับถ้ามีคลิปนี้มันก็จะจะคงอยู่นะครับเนาะหมู่ลูกหมู่หลานเขาก็จะได้ทำได้เรียน ครับพี่น้องครับนอกจากจะมางานศพแล้วนี่นะครับเนาะมาคารวะดวงวิญญาณผู้ที่ ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับ การช่วยเหลือกันในวันก่อนที่จะวัน เสียนะครับก็จะมีการห้างมีการด่ากันนะครับเนาะหมู่พ่อบ้านแม่บ้าน แม่บ้านส่วนใหญ่ก็จะมาเพื่อนท้องมาแปลงสวยนะครับอ่าอ่า ครับอันนี้สวยอ่าสวยใส่ดอกไม้เนาะ
ใส่สังเจ้า
อ๋อใส่สังสังฆทานถวายพระวันผูกนะครับเนาะ อ่าละละ หลายหลายอย่างครับหลายอย่างครับเออที่จะพาพี่น้องเขามาพอนะครับเนาะเอ่ออันนี้ อันนี้อย่างครับนี่
อันนี้แปลงดอกไม้จันทร์
ขอโทษนะครับเนอะอยู่บนหัวนะบนดอกไม้จันทร์นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจสำเร็จแล้วมีก็
มีหุ่น
อ๋อมีพูดนะครับเนาะอ่า อันนี้ครับช่วยกันแปลงครับเออ พ่อบ้านไปทางงานใหญ่ๆแม่บ้านมาทางงานนี้นะครับเนาะ เออนะครับ อันนี้คือ
ตรงนี้มาตรงนี้
นี่นี่ดอกไม้จันทร์สำเร็จแล้วเนาะเป็นก่อครับแม่ดา
เตียน
อ่าดอกไม้จันทร์ใส่ธูปใส่เทียนอ่าลักษณะนี้นะครับอ่าช่วยกันแปลงครับผลไม้ละเมอนะครับช่วยกันไป อ่าแปลงด้วยก้านมะพร้าวเนาะ ก็ลองประธานจ้างด้วยเปิ้ลก่อนกันนะ โอเคโอเคครับ อ่ามีอย่างแหม อ่าอันที่เป็นนกข้างในไหนมีไหน อ๋อยังเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแปลงครับเดี๋ยวแปลงผมอยู่นะ มีไหนตะเข็บมีไหนตะเข็บ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวสำเร็จมีหรือยังเป็นศิลปะ ศิลปะสืบทอดกันมาครับผมว่าลูกหลานเขาจะแปลงจ้างก่อนเนาะ
เจ้า
เอ่ออันนี้นี่นี่ตัวตะเข็บนะครับเนาะ
นี่ด้านหลังนี่ด้านหน้า
อ่าตะเข็บอ่านะครับ
เจ้า
นี่มาช่วยกันแปลงนะครับความรู้ความสามารถผมกลัวผมจะหายไปนะแหมน้อยเนี่ย
เหยียดตีนเหยียดแข้งถูกไหม
เออบอกเป็นยังครับบอกเป็นยังตามสบายเลยครับตามสบาย
ธรรมชาติ
ครับ เออแปลงตะเข็บ อ่านี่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  นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขั้นตอนนะครับเนอะขั้นพี่น้องจะได้เห็นหูนะครับวิธีการแปลงสวยนะครับเนอะ อ่านี่แหละครับมันจะหายไปแล้วเห็นน้อยลูกหลานเขาจะจ้างผมจ้างผมก็จะเอาคลิปเนี่ยเผยแพร่ นะครับเนาะอ่า เอาสวัสดีแม่ดาครับแม่ดาอ่าสวัสดีครับ ขั้นตอนแปลงสวยเนาะ
อ๋อ
อันดับแรก
แปลง
อ่าแปลงสวยนะครับอันดับแรกเขาเอออันนี้สำเร็จแล้วขั้นตอนแรกฉีกใบตองก่อน
สีใบตองสีจะ
อ่าเส้นต่อขนาดไหนขนาดนี้นะครับ
ขนาดนี้เจ้าขนาดนี้อันนี้เราจะแปลงตัวนี้มัน
อ๋อขนาดนี้นะ อ๋อแบ่ง
ถ้าขนาดนี้คือแปลงตรงนี้
อ๋อครับ นะครับครับซ้าย
ซ้ายจากซ้าย
อ่า
อี
ครับครับ
อี
นะครับแม่
ใส่แม่ตัวนี้ใส่
เอ่อแม่เก็บครับ อ่า ในดู นี่นี่นี่อันนี้สำเร็จนะครับเนาะแปลงแปลงล่าล่าไว้เนาะ
เจ้า
อืมอ๋อประกอบเอ่อก็ตัวยาว อันนี้อันนี้อันนี้ตัวยาว
นี่ตัวยาว
อ่าตัวนี้นะครับเนาะอ่าครับ พับใบตองเข้าไป
ใบตองเจ้าพับใบตอง
อ่าพับพับพับ
พับค่ะแม่
อืมอืมครับ อ่าได้
พอเสียบเสียบได้ที่อีแล้ว
อ่ารีดรีดที่ไหนอ่าแล้วก็มาประกอบกับตัวตัวแรก
กับตัวแรก
ครับครับแล้วก็อ๋อแม่เย็บก่อน
แม่เก็บเย็บ
อ่าแม่เย็บติดกันครับด้านล่างครับผมอ่าแล้วก็วางไว้
วางไว้อย่างไม่
ทำกี่ชุดครับ ชุดเนี้ยชุดบนเนี่ย
มีมีอยู่สี่เจ้า
อ๋อทำสี่ชุดครับอันนี้อันนี้นี่กลวยสำเร็จแล้วนะครับเนาะโอเคครับ นี่ครับหลังจากที่เราได้ไอ้ช่อตัวนี้แล้วนะครับเขาก็จะมาเย็บใส่กลวยน้อยเนาะ
ใส่กุยน้อยเจ้าใส่กุยน้อย
อ่ากลวยน้อยแหมกำนะครับกลวยตัวนี้จะน้อยกว่าแล้วก็จะเอามาประกอบใส่กลวยใหญ่ครับ
ใส่ในกุยใหญ่เจ้า
อ่ากลวยใหญ่นี่วางวางลงไปแล้วต่อไปก็จะเอาดอกใส่ครับดอกใส่ก็ถ้าถ้าเป็นงานขาวดำเนาะ จะเอาสี่สี่ช่อนะครับสี่ช่อตรงบนนี้นะครับอันนี้คือกลวยดอกไม้จิตใส่สังฆทานเนาะอ่าอ่าลักษณะนี้นี่นะครับนี่คือคือจะทำลักษณะนี้นะครับถ้ามีงานขาวดำเอาสี่แต่ถ้างานมงคลเอาห้าเนาะครับเนาะห้าห้านะครับเป็นงานมงคลห้าห้าช่อตรงบนนะครับเนาะ ครับอ่าต่อไปก็จะ อ่าใส่นะครับใส่ ดอกไม้นี่นะครับ เสียบดอกไม้อ่ากลวย
เจ้า
เนี่ยกลวยตัวนี้อ่าอ่า
แล้วเอาจะไป อาจจะไปใส่ในสังฆทาน
อ่าสังฆทานหรือใส่เครื่องหลวงก็ได้เนาะ ครับอันนี้สำเร็จละ อ่าอันนี้ก็มีตุงสามหาง อ่าตุงสามหางมัดนะครับแล้วก็ลงมาสู่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะไปเสียบที่ สังฆทานหรือว่าเครื่องหลวงก็มีเนาะครับอันนี้สองอย่างอันนี้ครับสำเร็จแล้วครับเรื่องเรื่องกลวยอย่างต่างๆนะครับเนาะเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ่อพี่น้องครับตอนนี้จะพามาพอเอ่อจอดเตียนนะครับเนอะ เอ่อจอดเตียนนี้จะเอาไปไว้ที่เครื่องหลวงนะครับเครื่องหลวงห้างหลวงไว้นะครับ เอ่อ มันก็จะประกอบไปด้วย ขี้ผึ้ง นะครับเนี่ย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 อันนี้ขี้ผึ้งครับ อ่าส่วนนี้นะครับส่วนนี้ อ่าเป็นย่อเป็นนี่เป็นเป็นเป็นตะเข็บเราเป็นห้องนะไอตัวตะเข็บ นะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้จะพาไปพอขั้นตอนการทำตัวตะเข็บนะครับเนอะ อ่าตะเข็บที่จะเอาไปประดับในช่อเตียนที่ใส่เครื่องห้างหลวงนะครับก็นำก้านมะพร้าวมานะครับตัด ตัดซึ่งมันได้ขนาดนะครับ
เจ้า
อ่าตอนนี้กำลัง
นี้
ตัด นะครับ อ่าก้านมะพร้าวตัดส่วนใบมันนะครับ อ่าตัดส่วนใบ ขั้นตอนแรกครับพับหัวนะครับพับหัว
หัวสองข้าง
อ่าได้ขนาดเท่ากันเอาเอาเอา
เอาสูบ
เอาซุกใส่เอาสอดใส่นะครับ
เดี๋ยวสอดใส่
<laughs> อ่าซุกก็ว่าซุกคือสอดครับสอด
สอดใส่
สอดใส่เลยอ่าต่อไปต่อไป
เนเนอร์เนเนอร์เนเนอร์
อ่าอ่าเดี๋ยวนะครับเนอะเออ เออคนเมืองคนห้องว่าซุกภาษาไทยคนห้องว่าสอด
เจ้า เออเดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวก็เด้อ
เอออ่า
สอดใส่อ
อ่าสอดใส่แล้วต่อไปครับต่อไป
ี เอามาสอดใส่ตัวนี
อ่าต่อไปสอดเออสอ้ดสอดสลับกันไปสอดสลับกันมา
เจ้า
เพื่อนก็
เจ้า
เออพับสอดสลับไปสลับมาแล้วก็จัด นะครับ
แล้วก็จากลงเจ้า
อ่าดึง จักให้มันให้มันแน่นเนาะ
เจ้า
จักให้มันแน่นนะครับ
สอดใส่แหม
เออ นะครับ
สอดใส่อ
นี่
ี
เอาเนี่ย
แล้วกันเนี่ย
ง่ายครับง่ายครับจะจ้านะครับนะเออนี่นี่
ง่ายเจ้า ง่ายเจ้า
นะครับ
สอดไปสอดมา
กลัวลูกหลานเขา บ่หันมาได้ผมจะถ่ายไว้ นะ ลูกหลานเป็นวิทยาทานความรู้ครับ งานศพก็จะมีความรู้ด้านศิลปะในการทำอย่างต่างๆหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องครับ อ่าแล้วครับเนาะใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ตัวนี้จะ
อ่าใกล้จะเรียบร้อยแล้วเอาทัดทัด
อ่าเรียบร้อยแล้วเจ้า
ทัดจนถึงถึงปลายเลยเนาะ
เจ้า
อ๋อ
นี่
นี่ครับภาพเรียบร้อย
จ้ะ
ครับนี่คือตัวตะเข็บแล้วเนาะ
เจ้า
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับต่อไปจะเห็นรู้เรื่องนี้นะครับในการทำช่อแบบแฉกนะครับเนาะพินจะสาธิตให้พออันดับแรกก็คือฉีกก้านมะพร้าวใบมะพร้าวนะครับเพิ่งมีขนาดเท่ากันนะครับเนอะจะเอาใหญ่เอาน้อยก็แล้วแต่เนาะนะครับแล้วก็พับกึ่ง อ่าแล้วก็พับกึ่งแล้วสอดอ่าสอดอันแรกก่อนนะครับ
จ้ะแล้วก็นี่ก็ซุกขึ้นหอมก็ขึ้น
อ่า อ่าต่อไป อ๋อตบตบขึ้น
เจ้าแล้วนี่เอาซุกมา
อ่าจะจ้าจะจ้าเอออ๋อ เอ่อ
ซุกเข้าให้เลย
ปากกานะครับเนาะอ่าสอดเข้าไปอันสุดท้าย
จ้า
แล้วก็แต่งแต่ง
แล้วก็ดึงมา
ดึงคล้ายๆตะกร้อ
จ้า
นี่ครับนี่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 
เจ้านี่
นี่ครับเอาขอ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 
ดึงให้มันเข้ากัน
ขอพอตัวนี้ก็ชัดๆเอามือออกเอามือออก
เจ้าเจ้า
นี่ครับนี่ลักษณะนี้นะครับเนอะ
เจ้า
นี่ครับเนี่ยสารให้เป็นได้ฐานมาก่อนเนาะอันนี้เป็นห้องฐานมันต่อไปครับต่อไป
ฐานสี่จ้ะฐานสี่กับภาพตัวนี้ขึ้นไป
ฐานซี เอาภาพขึ้นมา
จ้ะตัวนี้ขึ้นไป
เอาเอาพับทับทับกันครับ
ทับทับ
อาจจะจ้าจ้าวิน อ่าทับทับ
จ้ะ เอาตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
ถ้าตัวนี้สอดลง
อืม อ๋อตัวนี้สอดกระลัดเป็นตัวสุดท้าย
จ้ะเอาดึงเอาดึงกันไว้เลย
อ่า ดึงครับ
จ้ะดึงกันไว้เลย
อ่าต่อไปแฮม
ตอนนี้ก็จับตัวบนนะเจ้า
ขั้นตอน เดี๋ยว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 จับตัวไหน
จับตัวที่อยู่ตรงบนตัวนี้เส้นนี้จะอยู่ลุ่มเส้นนี้จะอยู่บนเอาตัวบนเลี้ยวมา
อ๋อ
เลี้ยวมาอย่างนี้นะเจ้าแล้วก็วองแวงอย่างนี้
อ๋อเลี้ยว อืม
เอาซุกเข้าที่เก่านี่เลย
อ๋อ
ซุกเข้าที่เก่าเลย
เอาตัวบน
จ้ะเอาตัวเอาตัวตัวนี้อยู่บนตัวนี้อยู่ลุ่ม
เออ อ่า
อ่าดึงดึงให้มันเลี่ยม
อ่านั่นก็จะเปลี่ยนลักษณะนี้แล้วมือออกกันอ่า
จ้ะ อ่านี่
ครับนี่เนอะลักษณะนี้นะครับอ่าต่อไปตัวบน
ตัวบนตัวบนแถมจ้ะ
ครับตัวบนต่อไปครับอ่าหมุน
หมุน
เลี้ยว
หมุนหนึ่งรอบสอดที่เก่าจ้ะสอดที่เก่าเลย
ละสอดใส่ตัวเก่า อ๋อครับสอดที่เก่า
จ้ะแล้วก็ดึง
ดึง
ดึงให้ไปพ้นเลี่ยมเลยนะเจ้า
เออไปเป็นเลี่ยมๆลักษณะนี้ไหนไหนดูอีกทีเออต่อไปเอาตัวลุ่ม
เจ้านี่เลย ลักษณะนี้ ตัวบนแถมให้มันครบสี่ตัว
เอาตัวบนมีแฮมอ๋อตัวบนสี่ตัว
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาซุกที่เก่าเลย
ครับครับ
ทำอย่างนี้ให้มันครบสี่ตัว
ครับครับครับ เออ
นี่เจ้า
ครับผม เออสี่ตัว
อืม มานี่สี่ตัวแล้วเห็นตัวหนึ่ง
อืม
อีนี่ตัวนี้เหลือออนหนึ่งเนาะ
เป็นตัวที่สี่
อ่าสี่ตัว
ทำเหมือนเดิม
ตีนี่เหลือออนหนึ่ง
ครับสอดเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมสอดเหมือนเดิม
ครับครับ
ดึงมา
เนี่ย
ดึงมาแล้วตอนนี้ครบสี่แล้วครบสี่ด้านเจ้า
ครบสี่ อ๋อ
เก็บมันไหนมันทำไมจะเก็บไหนอ่ะ
ปิ้นแล้วจ้าปิ้นตอนนี้ขึ้นแถมเจ้า
ดิน อ่าทีนี้ก็เอาตัวลุ่ม
พับพับเหมือนเดิมจ้า
อ๋อครับอ่าภาพตัวลุ่มเหมือนเดิม
จ้าพับเหมือนเดิม เจ้า
ทำเหมือน เหมือนอ่าสี่เส้นแรกเนาะอ่าเอาแล้วครับพับไปพับไป
พับเหมือนตะกี้เลย เจ้า เข้าไปเข้าไปเข้าไปเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ อ่าแล้วครับเข้าใจเข้าใจนะครับเนาะ
พับตัว
เมื่อเขาทำตัวบนตัวลุ่มเนาะลักษณะนี้เนี่ย
ครับมีมีอยู่แปดเหลี่ยม
อ๋อแปดแปดแปด
แปดเหลี่ยมจ้ะ
แปดแฉกแปดเหลี่ยมนะครับนี่นะฮะ
จ้ะแปดเหลี่ยม
อ่าอ่าได้ละครับนี่นะครับนี่นี่แปดเหลี่ยมอ้าวต่อไปเนี่ยได้เห็น
แปดเหลี่ยมพอดีจ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือดึงมาที่แล้วเอาตัวนี้ซุกเข้าตัวนี้เลย
อ๋อ
จ้ะ
ครับครับ
ประมาณนี้
อืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชัด
ดึงตัวนี้ออกมาแล้วก็ซุกเข้าก้นมันได้เลย
ๆอ๋อตัวตรงข้าม
จ้ะ
สุกก้นตัวตรงข้าม
ซุกซุกก้นตัวนี้เลย
ครับโอเคโอเค
อ่าขึ้นตัวนี้ขึ้นแล้วก็ตัวนี้ซุกเข้าก้นได้เลย
เออ ซุกเข้าก้น
เจ้านี่เลย
<laughs> อ่าสอดเข้าที่ตูดมัน
เจ้า เจ้า
ตูดตรงตัวตรงข้ามนะครับ
เจ้าตัวละข้ามเจ้า
อืม อ่า ก็จะได้ลักษณะนี้ไหนไหนดูดูดูตะกี้ลองตะกี้กันนี่ครับได้ลักษณะนี้เนาะอ่าต่อไปพลิกกลับปีนขึ้นมาแหม
นี่นะเจ้า แล้วปิ้น ปิ้นขึ้นมาปิ้นขึ้นมา
ยะยังเก่า
ตัวนี้บัตรของเก่าเจ้าล้าวเจ้า
อ๋อ
ล้าวอย่างนี้เจ้า
อืมอืมอ๋อ
อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เลยเจ้า เลี่ยมมันจะเหมือนกันว่าอย่าดอกขี้ผึ้งใส่ตัวนี้พอดี
ครับครับครับ
นี่มันจะเป็นตัวออง
เออ
แล้วก็เลี้ยวแถม
อ๋อบิด
จะบิดหน่อยหนึ่ง
บิดลิ้วหน่อยหนึ่งให้มัน
บิดหนึ่งรอบเนี่ย
ครับหนึ่งรอบ
ลักษณะนี้
โอเคโอเค
เจ้า
ครับ อ่า ครับ
นี่ของว่าเสร็จพิธีแล้วแล้วดอกขี้ผึ้งจะใส่ตัวที่อองนี่เจ้า
อ้าว ไหนไหนไหน นี่อันทางนี้นี่เป็นลักษณะนี้เนาะอันนี้จะเอาใส่ขี้ผึ้งเสียบข้างบนเนาะ
เจ้า เจ้า
โอเคเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วเจ้าแล้วดอก
บอตัวนี้ตัวนี้
ดอกตัวนี้เสร็จแล้วเจ้า
ตัดตัด
ครับ
ต่อไปก็ตัดแต่งนะครับเนาะ
เจ้า
อ่าตัดแต่งให้สวยงาม นี่ครับ เออ โอเค โอเคครับนี่นี่ครับเป็นศิลปะ เป็นฝีมือของแม่บ้านแท้ๆนะครับงานศพงานเนี่ยก็ต้องทำลักษณะนี้ นะครับเนาะเป็นหีบเป็นหอยเป็นศิลปะในการประดิษฐ์ประดานะครับเป็นน้องเนื้อมันจะธรรมดานะ
เจ้า
อ่าผมกลัวว่าเราอ่อนรุ่นใหม่มันจะหายไปนะครับก็เลยทำคลิปนี้ออกมาไว้นะครับเนาะนี่ครับเสร็จแล้วครับเนาะเอาแล้วครับเรียบร้อยครับสำหรับการทำฐานเตียนเนาะโอเคขอบคุณครับพี่ ครับพี่น้องครับตอนนี้เขาจะประกอบนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับเนอะ อ่าอุปกรณ์ก็จะมีไม้
มาลูกจีน
อ่าไม้ไม้เสียบ
มาลูกจีนนี่ยาวแปดนิ้ว
อ่าแปดนิ้วนะครับแล้วแล้วก็ไอ้ไอ้ฐานเตียนที่แปลงตะกี้นะครับเนาะแล้วก็มีตัวตะเข็บนะแปลงตะกี้แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับคือเตียน อ่าเตียนขี้ผึ้งนะครับอันนี้ก็อันนี้ทำบ่ยากนะครับเนาะแล้วแต่คือทำเพื่อเทียนมันอ่อนแล้วก็ ตัดตัดตัดเป็นรูปภาพมันอันนี้บ่ยากครับสอนยากอันนี้เนี่ยนะครับตัวนี้จะประกอบกับขั้นแรกก็คือ
เอาไม้นี่มาคอง
อ่าเอาไม้เสียบลูกชิ้นนี้อ่าเสียบลงตรงกลางเลย
เสียบลงตรงกลางนี่
ครับเสียบลงตรงกลาง
แล้วเอาตะเข็บมาตะเข็บมา
อ่าต่อไปใส่อย่างครับอ่าเอาตะเข็บมา
ที่ที่ตรง
อ่าเสียบตรงหัวมันเนาะ <laughs> ไม่เสียบห่างตะเข็บอ่ะเสียบตรงหัวตะเข็บ
ปูนมันมาครบนะ
เออ
ปูนมันมาครบเจ็บหัวมันก่อนปูนมาครบกันเลยโอ
เออ <laughs> ดีบ่ครบอ่ะ
้ย ดีกันถ้าจะเจ็บครบนี่ตายแน่ๆเลยแม่บอก
เออ ตายตายตาย อ่าเสียบเข้าไปนะครับ
เจ็บเข้าไปเจ้า
ไล่ลงมา อ่าได้ลักษณะนี้แล้วนะครับต่อไปก็เอา อ่าขี้ผึ้งดอกเตียนเป็นของว่าดอกเตียนนะครับดอกนี้เขาจะแต่งลวดลายยังไงก็ได้เอาแล้วครับสำเร็จเรียบร้อย
อันนี้ก็ เสร็จพิธีแล้ว
อ่า อ่าตัด
ออกมาในลักษณะนี้
ครับ อืมอ่าโอเคครับนี่
เจ้า อันนี้เป็นอันว่าเสร็จแล้วเจ้า
อ่า เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยนี่นี่เหลือเสร็จแล้วครับ เนาะเอาแล้วครับขอบคุณครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้จะพาพี่น้องมาชมวิธีขั้นตอนการแปลงนกนะครับเนอะอ่าตัด ใบมะพร้าวนะครับสองเส้นที่มันต่อๆกันนะครับ
เลขเอา
ตอนแรกเลยครับ อ่าพับม้วนม้วนม้วนใบมะพร้าวนะครับอ่าเป็นวงลักษณะนี้ เส้นหนึ่งเส้นสอง
สอด
สอดเข้าไปครับ
ตอนนี้
อ่าสอดแล้วกลับไว้นะครับนะอ้อมหลังอ่าอ้อมหลังเส้นที่หนึ่ง อ่าอ้อมอ้อมมาแหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตอนนี้นี่นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางเอาเอาล่าไว้นี่ก่อน อ้อมเส้นปูนเรามาอ้อมตรงนี้ต่อไป
เอาหาง
อ่าเอาตัวนี้เส้นเส้นแรกเส้นหนึ่งสอดเข้าไปนะครับเนาะอ่าต่อไปก็จัด อ่าแล้วครับดึงจัดจัดครับจัด อ่าจัด
ตัวอันนี้ตัวนก
นี่จัดตัวนกครับจัดตัวนก
อืม
นี่
จับแล้ว
อ่านะครับใน
นี่ตัวนก
ในในชมในล้อตัวนกมันเป็นจะไง
อืมอันนี้อกมัน
อ่า โอ๊กมันตั้งตั้งตั้งหลังล้อตั้งหลังคอตั้งหลัง
นี่ทางหลัง
อ่าตั้งหลังอ่าโอเคต่อไปครับ
อันนี้ทำหางทำหาง
หางอ่าตอนนี้จะทำหางนก
ทำหาง
ก็เอากรรไกรมา
เจาะ
อ่าเจาะเจาะเจาะตั้งอกก็ตั้งไหน
ตั้งข้าง
อ๋อเจาะตั้งข้างนะครับเนอะเจาะตั้งข้างนะมันจะตั้งอกตั้งหลังนะ
ข้าง เจาะ
อ่าเจาะเข้าไป
อ่าเนี่ย
สอดสอดให้มันคดที่ไหน
เนี่ยโคตรมาปอกันนี่เป็นหาง
อ๋อ อ๋อเนาะอ่า
นี่
อ่า
เป็นหาง
หางหางหาง
นี่ทำหัว
อ่าทำหัวครับนี่ จอดตั้งแหนมตรงตรงตรงข้ามเหมือนกันแต่ด้านด้านตรงข้ามเหมือนกัน
เจาะข้าง จ้ะ
อ่าด้านตรงข้ามนะครับอ่าเจาะสอดเส้นลงไปหนึ่งเส้นแล้วมาเป็นกู้กับเส้น
เป็นกู้
อ่ากู้กู้กู้กับเส้นนี้เนาะ
นี่จ้ะ
อ่าเป็นกู้นะก็จะได้เส้นเส้นหัวเส้นหัวกู้หนึ่ง
จ้ะ
อ่ากับเส้นหาง
นี่หัว
เออโทษหัวกู้หนึ่งหางกู้หนึ่งครับเอาขั้นตอนต่อไปครับ
นี่หาง หางอันนี้ทำทำมัน
เออหัวหัว
ทำคอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาม้วนม้วน นี่นี่จะเป็นหัวมันแหละ
จ้ะ
อ่าอ่า
หัว
อ่าม้วนม้วน อ่าม้วนบิดม้วน อ่าม้วนนะครับอ่า
หัวเป็นกู้
อ่าม้วนม้วนกู้เข้าหากันเนี่ยเอาดูกันดูตอนนี้กันเออนี่นะครับเนอะม้วนกู้เข้าหากันเนอะ อ่าแล้วครับต่อไปครับต่อไป
นี่ทำคอมัน
อ่าทำคอมันละ อ่าม้วนพลิกครับม้วนพลิกอ่าอีกาเออนี่ครับได้คอละไหนดูส่วนคอเหรอ
นี่คอ
อ่าคอคอได้ส่วนคอ
นี่หัว
อ่านั่นส่วนหัวครับต่อไป
นี่ปาก
อ่าม้วนเข้าไหน ม้วนเข้าไหนอ่า เอาแล้วครับได้ละส่วนปาก เนี่ยได้ต่อ เอาม้วนแหม อืม ม้วนม้วนม้วนออกมาข้างนอกเนาะคนนี้เนาะ อ่าม้วนออกมาข้างนอกพับ พับ เออ
ยก
อ่า เดี๋ยวจะอ๋อยกข้าม
ข้าม ยกตรงนี้ข้าม
เออยกข้ามมามามาหอบรอบรอบ
ของปาน ปานคอ
อืม ไหนไหน อ๋อปัน
ปาน
อ๋อปันลงมาทั้งลุ่ม
จ้ะ
อืมนะครับ
อันนี้เป็นปีก
ครับปันลงมาเพื่อจะเป็นปีกโอเค สอด เออ สอดจะเป็นปีกนะครับปันจากหัวลงมาจะเป็นปีก
จะเจาะข้างนี้แฮะ
อืม
เจาะนี่เป็นปีก
อ่าตรงนี้ต้องเจาะน้อยหนึ่งเจาะน้อยหนึ่งเพราะว่ามันบ่มีเส้นเส้นสอด
จ้ะ
เออเส้นสอดนะครับ อืมยกขึ้นมาห้องกามา <laughs> มืออ่อนลงอ่อนลงอ่ะ โอ้กล้องได้ไล่โดยหาแน่ อ่าเรียบร้อยครับปีก
เรียบ
ปีกปีกแล้วเนาะ
จ้ะ
อ่าเจ๊กันไกล ส่วนหาง ตัดหางก็พอแล้วครับ เออตัดหางเออ ครับเออนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ตตัวนกหรือยังพอตัวนกก่อนครับนี่ เดี๋ยวโซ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 ใกล้ๆเอาแล้วครับตัวนก นี่ได้แล้วครับส่วนหัวส่วนหางส่วนปีกเรียบร้อยต่อไป อ่าจะสอดใส่
เรียบร้อย
อ่าก้านมะพร้าวเอาแข็งๆกาอะไรมันอ่อนมันหักเนี่ย อ๋ออ๋อ
อืม
นี่ครับเรียบร้อยครับตัวนกครับนี่ท่านผู้ชมครับพี่น้องเนอะจำไว้นะครับเนาะ เอาละเอาละเอาละเออ โอเคโอเคโอเค นะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้รับความรู้นะครับเนาะ ในการ ทำนะครับประดับเครื่องสังฆทานอะไรอย่างต่างเครื่องหลวงนะครับโดยฝีมือของแม่บ้านบ้านดงเฟืองครับ งานนี้นี่ถือว่าเป็นงานฝีมือใน ศิลปะนะครับหัตถกรรมพื้นบ้านแท้ๆเป็นความรู้ดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาครับอันนี้ผมก็กลัวว่ามันจะหายไปนะครับก็เลยทำคลิปนี้ออกมาเพื่อบันทึกไว้ให้ลูกให้หลานเขาได้พอได้เรียนรู้ในการทำนะเนาะ อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือกันในงานศพครับเพราะนั้นงานศพแต่ละงานเนี่ยก็ จะมีกิจกรรมลักษณะนี้แหละครับ ช่วยกันทำนะครับทั้งแม่บ้านก็จะมาทำในสิ่งนี้ นะครับ นะครับช่วยกันคนละไม้ละมือกันไปนะครับ งานศพ งานขาวดำนะครับเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันกับพี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ krupayon Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปดีๆให้พี่น้องเราได้ เรียนรู้ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่อง krupayon Channel ก็กดตรงรูปผมได้เลยตรงนี้นะครับ และจะดูคลิปอื่นก็กดเข้าไปชม ทางด้านซ้ายด้านขวา ได้เลยนะครับผม